อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่าแฟนตาน้ำเขียวเนี่ยอร่อยดีจังเลยเออไม่ใช่นะ กลับมาอีกครั้งกับ Top Game Review นะฮะ เอ่อวันนี้ก็เอ่อหลังจากที่อัพพีระมิดไปแล้ว เอ้ยปิดประตูไม่ได้ฮะ ก็ได้ทำการบินหาเอ่อหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ซึ่งไปโคตรไกลเลยนะฮะ เอาเราจะมาดูว่ามันอยู่ไหนนะฮะ ก่อนอื่นนะ กด M ขึ้นมาครับ แล้วไปที่ Waypoint นะฮะ เอาละครับ เอ่อ ลบหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า หกสิบเจ็ด แล้วก็หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ที พี ไปนะฮะ ลบหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เปล่าวะ ไม่รู้ พิมพ์ไปก่อน เจ็ดสิบสอง หนึ่งพัน ไม่รู้อะ ไปก่อนแล้ว เออ ตกโลก no มันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวไปก่อนเลย เฮ้ย เจริญละ อ๋อ โหลดอยู่ โหลดอยู่ เฮ้ย งงนะเนี่ย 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 เมื่อกี้คือผมจำไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ เท่าไหร่นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า หกสิบเจ็ด อ๋อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เท่าไหร่วะ กดดูอีกทีได้ไหม อ้าย เมื่อไหร่จะได้วะ เท่าไหร่นะ <laughs> จำให้ จำให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า กับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เค แอค อ่า เราก็มาอยู่ตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ ซึ่งพักไกลพอสมควรเลย มาถึงซีกโลกหนึ่งเลยมั้ง อืม เนื้อเน่า ไว้กินเล่นนะฮะ ไม่ใช่ แล้วก็มาดูกันนะฮะว่า เอ็น พี ซี เขามีของอะไรขายมั่ง ให้แลก วูสามสิบห้าเท่า emerald หนึ่งก้อน เอ้ยดีแฮะ วู เอ้ย วูสิบแปด emerald หนึ่งก้อน เออก็ดีนะ โอ้ย กลับบ้านแมววูมาดีกว่า ถ้าสั้นไอ golem ที่ผมสร้างไว้นะฮะ เพื่อมาให้ เอ็น พี ซี มันตาย โห emerald สิบก้อนเท่ากับเข็มทิศหนึ่งอัน โอ้ อย่าแลกเลยดีกว่าเงี้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย สวัสดี emerald สามก้อนครับ flint and steel โอ้ อย่าเลยดีกว่านะฮะ ไม่คุ้มกันเลย ไม่คุ้มเลย wheat ยี่สิบเอ็ดอันเท่า emerald หนึ่งก้อน โอเค อย่างนี้ค่อยดีหน่อย เราโด wheat จากที่นี่ได้เลยไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอานะฮะ กลับบ้านนะฮะ กลับบ้านโฮมไหนร้อยสามสิบแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง โบ๊ะหนีหน้าบ้านเลยนะฮะ อืมวัวเดี๋ยวเราจะ เพาะพันธุ์วัวหน่อยนะฮะ ไม่มี สี่อัน หกอันสิ เออเว้ยลืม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  เนื้อเน่าเราก็เก็บไปช่างมัน อืม อ่าวัวมานี่แกะ อ่ายาไนก้า อ่าเหลือสองตัวโบ๊ะ โบ๊ะนะฮะ เอ้า ไหนอะทำไมลูกมันมีอยู่แค่เนี่ย อ้าวเวแล้วไงโอ้ยสงสัยกดให้ซ้ำไปตัวหนึ่งนะฮะ เสกมาหนึ่งแล้วกัน อ้าวไหนวะ วัวไหนวะ เอ้า what the heck เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเฮ้ย อะไรอะเออช่างแม่งปล่อยมันไป นี่ก็เป็นฟาร์ม sugar cane นะฮะ นี่เป็นนี่ผมเสก เอ็น พี ซี มานะฮะเอาไว้ใกล้ๆบ้านนะฮะ เอ๊ดูดีมีของแลกมั่งเราจะมาแลกของ เอ็น พี ซี นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยทำไมกดไม่ได้วะ อ่า เนื้อสิบสี่เท่ากับ emerald หนึ่ง อันนี้ wheat สิบแปดเท่า emerald หนึ่งเฮ้ยไอตัวไอตัวหลังนั่นน่ะเอ้ย แหมปัญหาเยอะจริงๆไอ้นาย อืม เล็งดีๆ นี่โอ้ iron pickaxe กับ emerald ได้เป็น อ๋อ enchant นะฮะ อ่า emerald หนึ่งก้อนเท่าโอ้ button enchanting เยี่ยม coal ยี่สิบเท่าหนึ่ง emerald ถือเป็นอะไรที่คุ้มมากนะ เพราะ coal ผมมีโคตรเยอะเลยนะฮะ อ่ะมาดูตัวนี้ Gold Ingot ให้ emerald หนึ่งอันอ่าใช้ได้อยู่ emerald เจ็ดอันถ้าไอเอาเป็นเดิมไม่รู้จะคุ้มมันนะ เฮ้ย มันนี่ กดต้องกดรัวๆ emerald หนึ่งอันเท่ากับ glowstone สองอัน เอาละฮะวันนี้คราวนี้เราจะมาแลกของ เอ็น พี ซี นะฮะ โดยการก่อนอื่นเรา ทำการโด coal ออกมาจาก กล่องสมบัติของเราก่อนนะฮะ กล่องสมบัติของโจรสลัด โอเค เราก็ได้ coal มา สอง stack ไก่ยี่สิบก้อนนะฮะ เราจะเอาไปให้มันกัน เอา coal ไปกิน ไหนวะ คนไหนวะ อ้าว คนไหนวะ นี่กระดาษยี่สิบห้าเท่ากับ emerald หนึ่งก็ดีนะฮะ คนไหนวะ คนไหนวะ คนไหนวะครับ เฮ้ย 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 หาย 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 เฮ้ย หายไหนวะ คนไหนวะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ้เฮียนี่แน่ เอ้า ไม่ใช่ ไอ้เฮียนี่แน่ โอเคนะฮะ โด เรียบร้อย ไหน ดูสิ เราจะแลกกับมันออกมา อ๋อ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ว่ามันจะ ว่ามันจะมี อ่าเนี่ยมีควันขึ้น โอ้ เนื้อวัวสิบห้าอัน กูต้องไม่เอาเนื้อวัวมาอีกใช่ไหม เนื้อวัวรู้สึกผมจะเผาไปหมดแล้วนะ นั่นไงเผาหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะฮะ เราจะเอา paper ไปให้มันแทน เออ เราจะเอา paper ไปให้มันแทน ฟาร์ม sugar cane ก็ทำง่ายๆนะ ก็ว่าเคยสอนไปในคลิปแรกๆแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ คนไหนวะ เอ้า เฮ้ย ทำไมมันเล็งติดเอ เออ เอ้า ยี่สิบห้าอันอีก เราจะทำการโด sugar cane ไปนะครับ ก็มีประโยชน์ดีนะฮะ เอาไว้แลก emerald ปลูกไว้เยอะๆ ปลูกปลูกปลูก ถามว่าทำไมนี้ไม่ทำนะ เว้นเป็นทางเดินให้สวยๆนะฮะ ไม่อยากให้มาถึงหน้าบ้าน เฮ้ยวัวกิน sugar cane ไหม อ่า ที่เหลือก็เอามา แปลงเป็นกระดาษให้หมดเลยนะฮะ แบบ แบบ โอเค หมดพอดี ได้มาเยอะพอสมควรนะฮะ อืม ทำไมไม่เราไม่เอาไปปลูกนะ ที่เหลืออีกสักหน่อย โอเคนะฮะ เสียงผมเบาไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมพูดดังอีกหน่อยแล้วกันนะ เพื่อมันจะเบาไป เอาละคนไหนรับแลกกระดาษเป็น เป็น emerald นะ ไอ้เฮียนี่แบบโอเคนะฮะ แลกไปนะครับ เบิบ โอเค รอสักครู่นะฮะ โคยี่สิบ อืม ไม่เอา อ่า แล้วก็แลกมา เอ้ย ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้งปิ้งปิ้ง โอเค แล้วเราก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี มานะฮะ ดูดิ เฮ้ย บัง บัง บังทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ย เป็นอาบังขายถั่วฮะ ไม่เกี่ยวฮะ เอ้ย กดไม่ถึง เฮ้ย ถอยไปดิ โอ้ย เจาะแม่งอีกรูเลยแล้วกันนะฮะ emerald สามอันเท่ากับ bookshelf หนึ่งอัน ไม่คุ้มเลย มา แต่ช่างมัน ได้มาอันเดียวเอง เราไปหาไอ้คนขายถ่านกันนะฮะ ไม่ใช่สิ ไอ้คนนี่เอา หนึ่งไม่ มันกดยากจังเว้ย เฮ้ย โอ้ ปัญหาเยอะนะฮะ เอ้ย ปะโถ มันจะยืนบังกันทำไมไม่เข้าใจ โอเค พอ อย่างนี้ อืม ไอคนขายถ่านไหนวะ เฮ้ย ปะโถเอ้ย ลำบากมากนะนาย ได้ยัง เออ โอเค แล้วก็ออกมานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทานกู ทานกู ทานกู no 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 อืม เฮ้ย นายนี่ปัญหาเยอะมากเลย นายรู้ตัวปะ อืม เอามันออกเลยแล้วกันนะฮะ เออ เอาแม่งออกให้หมดเลย ปัญหาเยอะนะ เออ อย่างนี้ค่อยสะดวกในการพูดคุยหน่อย อืม ไหนต้องการอะไร อ่ะ redstone สามอัน นายนี่งกมากเลยรู้ไหม โอเค เราจะลองให้มันไปดูนะฮะ ดูสิ อ่า จาก iron pickaxe ที่ใกล้จะหมดของเรา เราเข้าไปนะฮะ เอา emerald ยัดไปให้สองอัน น่ะ เราได้มาเลยนะฮะ โอเคนะครับ อ่า ถือว่าดีมากนะฮะ เอา pickaxe ใกล้ๆหมดนะฮะ มาแลกกับ pickaxe ใหม่ๆ ถือว่าคุ้มนะฮะ มันต้องการเนื้อ ที่นี่ต้องการทอง นี่ต้องการ emerald นี่ต้องการกระดาษ Emerald สามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนขายถ่านมานี่ดิเอ้ยกระจกนี่ก็เออทุบออกไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็เอามาปิดเออช่างมันก่อน ไหนดูดิต่อไปเป็นอะไร Redstone โอเคคนนี้ให้เยอะกว่านะเนี่ย คนนี้เขาใจดีนะ ถ่านมามันก็เปลืองถ่านอยู่นะ
ที่ที่ที่วัด
ไหนไอ้จอมงก มานี่ดิ เออเอาไป
แต่ที่โบสถ์ยอดแหลมแล้วมีหน้าต่างโค้ง วัดนิเวศธรรมประวัติเราไปดูโบสถ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลักษณะพิเศษก็คือมีการตกแต่งแบบโบสถ์ฝรั่งศิลปะโกธิก
เอา
มีหลังคายอดแหลม
อ่า
หน้าต่างเจาะโค้งแบบโกธิกและด้านหน้าต่างประดับ
emerald หนึ่งก้อนเท่า
วัดนิเวศ
กระจกสี่อันโอเคมาตกแต่งแม่ง เมื่อกี้เราทำเละไปหน่อยนะฮะ โอเคเราก็แปะไปแปะไป กั้นห้องให้ชัดเจนหน่อยนะฮะโอเคหมดพอดี เยี่ยมนะฮะ
คนโอ้ตายแล้วน้ำท่วม
ดูดิ
พายเรือก็ไม่เป็น
กูสโตนไม่รู้ว่ามาทำดอยอะไรนะฮะ
ร้อยกว่าปีไม่มีใครเดือด
ในเมื่อเราใช้ท็อต
พิพิธภัณฑ์
ฮ่าฮ่า
อาจารย์ไป
กูสโตนอีกแล้ว no
สองร้อยกว่าลำจำลองมาจากเรือที่นั่งเขาเรียกส่วนก็มีเรือแปลกๆเรือเจ้าฟ้าเจ้า
เฮ้ย
ก็มีที่นั่น เรือชนบท
มันบังอ่ะ
มี
เออ ทองแปดก้อนโอเคเราวิ่งกลับบ้านนะฮะไปเอาทองนะฮะโอเค เพื่อความปลอดภัยนะฮะแปะไฟไว้ เฮ้ยล่วง
จริงๆแล้วอยุธยาต้องมีศึกตลอดแต่คนมีจิตใจที่นับถือศาสนา สร้างวัดก็เห็นวัดเนี่ยรั้วรั้วรั้วติดกัน เนี่ยเสาธงเนี่ย มีร่องรอยของความ
เฮ้ยซอมบี้กูอยากรู้ว่ามึงเดินออกมาได้ยังไง ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ซอมบี้หวัดดีเฮล ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูอ้าว เฮ้ยได้เอาแล้วชูเวลมาเฉยเลยเย่ ไปเข้าไป ทานเราเยอะนะไม่ต้องกลัวหมดนะฮะ ทานหมดไม่กลัวกลัวไม่หมดนะฮะโอ้โห creeper สองตัว What the fuck เฮ้ยหวัดดี สวัสดี สบายดีไหม เป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้เฮ้เฮ้ ไม่ต้องถามนะ อ้าวชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู มา pickaxe ฟาดแม่ง Efficiency เวลสี่มึงจะยังไง ความสามารถเทียบเท่ากับดาบ แต่ว่ามันจะพังไวขึ้นเนี่ยคือปัญหา โอเค เก็บไป เดี๋ยว bookshelf โยนทิ้งไปเลย นี่ก็เก็บไว้ ทานแปดอัน มันต้องการทองใช่ไหม ทองไหนวะ มา ทำไมต้องเป็นทองไอ้เดี๋ยว เออ ทำดาบออกมาก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นี่ ดาบเราจะใช้ดาบอะไรดี เอาดาบเลยไปก่อนแล้วกันยังไม่รวย มันน่าจะมันน่าจะมีดาบ emerald นะ จะได้ทำ เออ อยากให้มีดาบ emerald เนี่ย เออ อยากได้ป่ะ เฮ้ย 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 ดาบเหล็กดิ เฮ้ย เออ ดาบเพชรเลยก็ได้ สองอันเองไม่เครียด เพราะเรามีนี่อยู่ fortune เวลสาม เออ ว่าไหมคุณ ว่าปะอยากให้มีดาบ emerald อ่ะ ในมีในเมื่อมีแร่ emerald แล้วก็ต้องมีดาบ emerald ดิ ถูกปะครับ ผมพูดผิดตรงไหน ถ้าผมพูดผิดทวงได้เลยนะ หรือไม่อยากให้มี คือคิดดูนะฮะ แทนที่เราเราต้องไปนั่งขุดเพชรอ่ะ ถ้ามีดาบ emerald อ่ะ เราเอามาแลกไก่พวกเนี้ย สองอันน่ะ ได้ดาบ emerald มาใช้แล้วอ่ะ เออ ดีนะ อยากได้อ่ะ ดาบ emerald อยากได้ เอ้ย ไม่ได้อ่ะ เอ้ย นี่มันขายอะไรวะ อ๋อไอ้หานี่ นี่ไงทองเก้าอัน โดมาหนึ่งอันนะฮะ รอสักครู่ อันนี้ เอ่อ อ่า แลกกันไปแลกกันมาเงี้ยฮะ ไม่จบหรอก Efficiency level สาม ทองแปดก้อน ทองผมหมดแน่เลยว่าไหม น่าเฮอนะฮะ มันก็ไม่ค่อยจะได้ใช้อยู่แล้ว ก็ปล่อยๆมันไป ไม่ใช้สิ ใช้ทำแอปเปิลทอง ได้แค่ลูกหนึ่ง Efficiency level สอง อุ้ย สี่อันน่ะ เป่ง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  สามสิบสอง ไอ้ Blast Protection ป้องกันไฟ ดูดิเกาะเราใกล้พังยังวะ ยังเลย ดีนะฮะ แลกเปลี่ยนกับ เอ็น พี ซี อาจได้ fortune มาได้โดยไม่ต้องเสียอะไรมากมายด้วย นี่อะไร Protection หนึ่ง ดีนะฮะ แต่เราต้องให้ emerald กับมันนะดิ แต่เราต้องให้ emerald กับมันนะดิ คือปัญหาใหญ่ เอาวะ อุ้ย skeleton เอาดาบเพชรไปชิมหน่อยนะนาย อร่อยไหมล่ะ รสชาติเพชรอะ เดี๋ยวเราแลก emerald มาอันหนึ่งก่อนนะฮะ โอเค รอสักแป๊บ อ่า อ่า โอเค emerald สิบเอ็ดอันเท่าเข็มทิศหนึ่ง หนึ่งอัน เฮ้ย นาย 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 มันคุ้มไหมอะนาย ช่วยพิจารณาดูหน่อยได้ปะ วิฟอร์เคนซี่เวลสาม ดูก่อน มีอะไรยังพอแลกได้อีก โอเคฮะ คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นี่แค่มา เอ่อ แลกของกับ เอ็น พี ซี ให้ดูนะฮะ เอาละ ก่อนไปนะฮะ เราจะ enchant ดาบเพชรให้ดูกันจะๆนะฮะ อ่า เวลสามสิบนะฮะ ไม่รู้ว่าไหนมันจะดีนะฮะ อ่ะ โบ้ง เยโด โอ้โห สามเอฟเฟกต์เน้นๆนะฮะ knockback burn off ไอ้นี่มันสำหรับตีพวก skeleton เปล่าวะ แล้วก็ไฟ เยี่ยมนะฮะ โอ้โห โชคดีนะ โชคดีเกินความบรรยาย โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้วันนี้คู่ได้ดาบเพชรดีแล้ว โอ้ย เก็บใส่กล่องเว้ยว่ะอ่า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 